สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Miles Journey กับมินนี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะมินนี่ก็จะพาทุกคนไปชิมขนมประจำจังหวัดอยุธยาค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากโรตีสายไหมค่ะสำหรับโรตีสายไหมเนี่ยนะคะ ในอยุธยาเนี่ยเรียกได้ว่ามีหลายเจ้ามาก แต่โรตีสายไหมที่มินนี่จะพาไปทานในวันนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าได้รับรางวัลมิชลินไกด์มาหมาดๆเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปชิมโรตีสายไหมเจ้านี้เนี่ยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับไอ้เจ้าขนมโรตีสายไหม สักนิดนึงดีกว่านะคะ ว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงบ้างทำไมถึงได้มาเป็นขนมประจำจังหวัดของที่พระนครศรีอยุธยา นี่นะคะ สำหรับขนมโรตีสายไหมเนี่ยนะคะ ก็กำเนิดเกิดขึ้นได้นะคะ จากบุคคลที่ชื่อว่าบังเปียแสงอรุณค่ะ ก็เขาเป็นคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะคะ บังเปียเนี่ยนะคะ ฐานะทางบ้านของเขาก็ค่อนข้างยากจนค่ะทำให้เขาเนี่ยต้องโยกย้ายสำมะโนครัวนะคะ ไปที่จังหวัดชลบุรีเพื่อไปเหมือนเป็นคนช่วยทำขนมอะค่ะ พวกขนมหวานอะไรต่างๆแบบเนี้ยนะคะ อย่างเช่นพวกเอ่อโรตีกรอบเอยโรตีที่มันแบบโรยหน้าน้ำตาลหวานๆอะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาก็ไปอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วพวกขนมหวานพวกเนี้ยที่เขาทำอะค่ะ เขาก็จะต้องนำเอาไปขายที่วัดหลวงพ่ออี อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ พอแบบเอาไปขายก็คือบางทีแบบก็ขายดีก็ต้องกลับมาเคี่ยวน้ำตาล บางทีเคี่ยวน้ำตาลไปเคี่ยวน้ำตาลมานะคะ มันก็จะแบบแข็งเป็นก้อนเลยอะทีนี้ค่ะบางเปียเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยคิดว่าแบบเออจะทำยังไงดี มันแข็งหนืดไปหมดแล้วนะคะ มันเอามาหยอดบนแบบโรตีอะไม่ได้แล้ว เออเขาก็เลยเอาไอ้ตัวน้ำตาลก้อนๆเนี้ยค่ะ มาลองแบบดึงยืดดึงยืดดึงยืดนะคะ ดึงไปดึงมาพอดึงดึงดึงเรื่อยๆอะค่ะ น้ำตาลพวกเนี้ยมันจะแบบออกมาเป็นเส้นๆนะคะ เหมือนเส้นสายไหมแบบนั้นเลย ฝึกทำไปทำมานานนับปีค่ะ เขาก็เกิดความชำนาญนะคะ แล้วก็เหมือนคิดค้นไอ้เจ้าสูตร ตัวสายไหมของโรตีสายไหมได้ค่ะ เขาก็เลยเดินทางกลับมาที่อยุธยาค่ะ ตอนนั้นก็มีอายุอานามได้แบบ สิบเจ็ดสิบแปด อะไรประมาณเนี้ย เขาก็เดินทางกลับมาอยุธยาเลยค่ะ หลังจากที่เขาเดินทางกลับมาที่อยุธยาเนี่ยนะคะ ตอนนั้นน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหก นะคะ เขาก็เริ่มนำตัวโรตีสายไหมเนี่ยค่ะ มาทำขายค่ะ เคยเห็นภาพหนังสมัยก่อนไหมแบบปั่นรถจักรยานแล้วจะมีไอ้ตู้ปั่นโรตีสายไหมอยู่ข้างหลังเป็นแบบหยอดเหรียญ แล้วตัวเข็มมันก็จะหมุนเป็นแบบเสี่ยงทายอะค่ะ ว่าจะหยอด ห้า บาทจะได้กี่ชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ บางเปียค่ะ เป็นผู้เริ่มต้นริเริ่มปั่นจักรยานขายโรตีสายไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็ไม่หยุดฝึกฝีมือนะคะ พัฒนาสูตรไปเรื่อยๆ จนรสชาติเนี่ยติดปากคนที่อยู่ในย่านนี้แล้วก็แบบบอกต่อบอกต่อบอกต่อมันเลยกลายเป็นขนมที่แบบต้องมาหากินที่อยุธยาแบบนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ช่วงปีพศสองพั พันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ เขาก็ได้แต่งงานนะคะ ก็มีลูกมีหลานอะไรแบบเนี้ย เขาก็ได้ถ่ายทอดวิชาการทำโรตีสายไหมนะคะ ให้กับคนในครอบครัวค่ะ ทีนี้ขนมโรตีสายไหมอะค่ะ ก็เลยมีหลากหลายสูตรมากขึ้น นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครที่สนใจอยากจะทำโรตีสายไหมอะ บางเปียเขาก็ไม่ได้ห่วงวิชาเลย ก็ถ่ายทอดให้กับคนที่สนใจเอาไปฝึกทำได้หมดเลย มันเลยเกิดเป็นโรตีสายไหมหลากหลายเจ้ามากๆในอยุธยาค่ะ พวกสูตรต่างๆเนี่ยก็คือต้องหาลองชิมในแต่ละเจ้านะคะ ว่าเราชอบแบบไหนนั่นเองค่ะ นี่ก็เลยเป็นแบบที่มาที่ไปว่าทำไมขนมโรตีสายไหมเนี่ยถึงได้มาเป็นขนมประจำจังหวัดอยุธยา แล้วก็แบบมีขายอย่างแพร่หลายมากๆเลยในจังหวัดนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มินนี่พาไปชิมหนึ่งเจ้าที่เพิ่งได้รางวัลมิชลินไกด์ไปนะคะ ชื่อว่าขนมโรตีสายไหมแม่ป้อมค่ะ ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้ถึงที่ร้านโรตีสายไหมแม่ป้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินลงไปที่ร้านกัน อันนี้ลองเสี่ยงดวงนะมา walk in นะคะ ก็ถ้าดวงยังดีก็จะได้โรตีสายไหมแม่ป้อมกลับไปชิมนะคะ นู่น ร้านโรตีสายไหมแม่ป้อม เห็นไหมอยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะมินนี่ก็อยู่กับแม่ป้อมนะคะ เจ้าของร้านโรตีสายไหมแม่ป้อมอยุธยารางวัลมิชลินไกด์สองพันยี่สิบสองค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจ้ะ รุ่นแรกจ้ะ มีประสบการณ์มาเยอะอาศัยประสบการณ์ทำให้ของอร่อย
ค่ะ
ทำงานด้านเดียวแล้วก็ดูแลให้ทั่วถึง
ค่ะ
ใส่ใจทุกครั้ง ต้องสดใหม่สะอาด
ค่ะ
แม่ก็รับเท่าที่ทำได้ จะไม่รับเยอะ เพราะงานของเราเป็นงานอุตสาหกรรมในครอบครัว
ค่ะ
พ่อแม่ลูก ไม่ต่างจ้ะ เพราะร้านลูกก็จบไปจากร้านแม่ ก็ปกติก็จะเป็นแป้งขาวธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำให้มันแปลกไปสักหน่อย คือพวกธัญพืชลงไป
ค่ะ
เพราะมันอาจจะเข้ากันได้ แล้วมันก็เข้ากันได้ แล้วก็อร่อยมากด้วย ต่อไปนี้จะเป็นการห่อโรตีที่ถูกต้อง แล้วแต่เลยจะไส้มากไส้น้อยแล้วแต่ตามชอบเลย ไหมเราจะออกไม่หวานจัด จะออกหวานมัน อันนี้ ไม่มีใครมีโอกาสได้อย่างนี้นะ <laughs> เพราะแม่ป้อมไม่ค่อยจะว่าง
ชิมแล้วนะคะ หอมจริงๆแม่
อืมหอม
แล้วมันก็ เป็นหวานแบบนัวๆไม่ใช่หวานแบบ
ใช่
เนี้ยค่ะ
สมมุติว่าทานไม่หมดปุ๊บ แป้งเหลือนะ ใส่ห้องฟิตเลย
ค่ะ
แข็งไปเลย
ค่ะ
พอจะกินก็เอามาคายเย็น
อ๋อ
ทุกอย่างจะกลับเหมือนเดิมทุกอย่างนะ
ค่ะต้องเลย
อาจจะกินร้อนเวฟนิดนึง
อ๋อ
โอเค ไปได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ถ้าเปิดแล้วควรจะผูก อย่าให้โดนลม ถ้าโดนลมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาคืน
อ๋อ
คืนตัวอะไรประมาณนั้น อยากจะให้ทุกคน มาลองชิมสิ ว่ามันอร่อยจริงไหม แล้วก็ติชมให้ป้อมจะได้แก้ไขนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะแม
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่ขอบคุณค่ะ มินนี่พาหาทำอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ happy มากนะคะ ถือว่า mission complete ฝากเข้าไปอุดหนุนคุณแม่กันเยอะๆนะคะ คุณแม่แกน่ารักมาก รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆคนเลยที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะสำหรับวันนี้มินนี่พาหาทำขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า จะไปกินจะไปลองจะไปทำอะไรอีก ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ